สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันนะคะในวันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะก็คือเรื่อง สำนวนนั่นเองนะคะ ในใบงานของนักเรียนนะคะ ใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ใบงานของนักเรียนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำพังเพยและก็สุภาษิตนะคะ สำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะคะ คืออะไรเรามาดูกันนะคะ สำนวนก็คือถ้อยคำนะคะ หรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านานแล้วนะคะ มีความหมายไม่ตรงตัวหรือว่ามีความหมายอื่นแฝงอยู่นะคะ ในเชิงเปรียบเทียบ นะคะ สำนวนนะคะคือถ้อยคำนะคะ ที่กล่าวสืบต่อกันมา เป็นเวลาช้านาน นะคะ มีความหมายไม่ตรงตัวนะคะ ความหมายนะคะ อื่นแฝงอยู่ นะคะ ในเชิงเปรียบเทียบนะคะ มาดูตัวอย่างสำนวนต่างๆนะคะ เช่นกระต่ายตื่นตูมนะคะ เป็นคำพังเพยนะคะ หมายความว่าอาการที่แสดง นะคะ ตกใจง่ายๆโดยไม่ทันได้สำรวจให้ถ่องแท้ ขว้างงูไม่พ้นคอนะคะ ก็คือทำอะไรแล้วผลร้ายกลับมาสู่ตัวเองก็เหมือนเราขว้างคูขว้างงูออกไปนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะกลับมาหาเรานะคะ ขี่ช้างจับตั๊กแตนก็คือลงทุนมากแต่ได้ผลผลิตน้อยนะคะ ขี่ช้างก็คือเราจับตั๊กแตนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง ไปหาช้างมาขี่นะ จริงๆเราเดินไปแล้วก็จับก็ได้ใช่ไหม มันก็เลยเป็นสำนวนเหมือนเปรียบเทียบนะคะ ว่าขี่ช้างจับตั๊กแตนนะคะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าก็คืออ่า น้ำก็ต้องพึ่งเรือนะคะ เสือก็ต้องอยู่ในป่าพึ่งป่านะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ลูกไก่อยู่ในกำมือนะคะ ลูกไก่อยู่ในกำมือก็คือผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจนะคะ ผู้ที่ไม่มีทางต่อสู้นั่นเองนะคะ หมองูตายเพราะงู ผู้ที่ชำนาญในการเอางูเห่าเนี่ยมาเลี้ยงเป็นอาชีพนะคะ ก็อาจถูกงูเห่าเนี่ยกัดตายเพราะว่าความประมาทโดยปริยายนะคะ ก็คือผู้ที่มีความรู้อาจตายหรือพลาดท่าเสียที เพราะความรู้ของตัวเองก็ได้นะคะอ้อยเข้าปากช้างก็คือสิ่งหรือประโยชน์ที่ตกอยู่ในมือแล้วไม่ยอมคืนนะคะ ก็เหมือนอ้อยอะถ้ามันได้กินช้างมันก็ไม่คืนอ้อยมาง่ายๆ ช้างได้กินอ้อยมันก็คือ ไม่ยอมคืนอ้อยที่อยู่ในปากมาได้ง่ายๆนะคะ ต่อไป อันนี้ประเภทของสุภาษิตนะคะ สุภาษิต กำแพงมีหูประตูมีตานะคะ ก็คือการที่จะพูดหรือทำอะไรให้ระมัดระวังนะคะ แม้ว่าจะเป็นความลับเพียงไรก็อาจมีคนล่วงรู้ได้นะคะ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม อันนี้เป็นในเรื่องของสุภาษิตนะคะ คบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อ อันนี้ก็เป็นสุภาษิตนะคะ น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ อันนี้ก็เป็นสุภาษิตนะคะ ต่อไปพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองนะคะ นี่ก็คือสุภาษิตก็คือพูดไปเนี่ยไม่มีประโยชน์ นิ่งเสียเสียดีกว่านะคะ ก็คือไม่ต้องพูดหรอก แม้แพ้เป็นพระชนะเป็นมารก็คือการไม่ยอมทำให้เรื่องนะคะ การไม่การไม่ยอมแพ้ให้เรื่องสงบไม่ยอมแพ้ให้เรื่องนะคะ การยอมแพ้ทำให้เรื่องสงบ การไม่ยอมแพ้ทำให้เรื่องไม่สงบอ่านะคะ หันหน้าเข้าหากันก็คือเป็นไมตรีต่อกันปรึกษากันนะคะ รักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อก็คือ เอ่อรักจะอยู่ด้วยกันนานๆก็ตัดความคิดอาฆาตพยาบาทออกไปนะคะ ถ้ารักกันอยู่ให้สั้นๆเนี่ยก็คือให้อาฆาตพยาบาทกันเข้าไว้นะคะ เอาน้ำเย็นเข้าลูบก็คือพูดอ่อนหวานหวานล้อมนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าสุภาษิตเนี่ยเป็นถ้อยคำหรือข้อความนะคะที่กล่าวสืบต่อกันมาแล้วอย่างช้านานนะคะ เราเคยได้ยินนะคะคำเหล่านี้ มีความหมายนะเป็นคติสอนใจเรานะคะ ส่วนพังเพยนะคะ ส่วนคำพังเพยเนี่ยเป็นถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมานะคะ อ่ะสุภาษิตนะคะ ก็คือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมา มีความหมายเป็นคติสอนใจ ส่วนคำพังเพยก็คือข้อถ้อยคำที่สืบต่อกันมาเหมือนกันนะคะ โดยกล่าวเป็นกลางๆนะคะคำพังเพยเนี่ยกล่าวเป็นกลางๆเพื่อให้ตีความเข้าเรื่องนะคะ นี่คือความหมายของสองอย่างนี้นะคะ ซึ่งไม่เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือกล่าวสืบต่อกันมานานแล้วนะคะ แต่ว่าสุภาษิตเนี่ยคือเน้นเป็นเรื่องคติสอนใจ ส่วนคำพังเพยเนี่ยก็คือ เพื่อให้ตีความเข้าหาเรื่องได้นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะถึงใบงานของเรานะ ใบงานของเราก็คือคำพังเพยและสุภาษิตให้นักเรียนวาดภาพประกอบคำพังเพยหรือสุภาษิตที่นักเรียนชอบ พร้อมเขียนชื่อคำพังเพยหรือสุภาษิตและเขียนบรรยายให้สอดคล้องกับความหมายนะคะ เช่น ครูชอบ สุภาษิตที่ว่าน้ำลดตอผุดนะคะ อ่ะครูก็เขียนตรงนี้น้ำลดตอผุด รูปนะคะครูก็วาดรูปน้ำลดตอผุดนะคะ ตรงนี้ ความหมายหมายถึงอะไร ก็เขียนไปเลยค่ะ พอเขียนเสร็จแล้วก็ปุ๊บมาบรรยายนะคะ บรรยายนะคะ หรือเป็นการแต่งประโยคจากภาพนั่นเองนะคะ การบรรยายนะคะ ให้สอดคล้องกับความหมายของภาพนะคะ ภาพอะไรเราก็เขียนความหมายของภาพนั้น พอบรรยายก็ต้องสอดคล้องกับความหมายนะคะ เช่น อ่ะเหมือนเมื่อกี้มีอยู่ในนี้นะคะ เช่นกระต่ายตื่นตูมนะคะ ตกใจไปโดยที่ไม่ได้ดูให้ถ่องแท้เราก็วาดรูปกระต่ายนะคะกำลังตกใจอยู่ใช่ไหม ความหมายเมื่อกี้ก็บอกแล้ว แล้วการบรรยายภาพก็คือว่านักเรียนก็บรรยายไปว่าการที่เราทำไมคะ การที่เราตกใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง โดยเราไม่ทันได้สังเกตอะไรก็ว่าไปนะคะ ให้มันอธิบายความหมายนะคะ บรรยายภาพให้สอดคล้องกับความหมายแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้ต่อไป วันนี้ง่ายนะคะ จะมีแค่นี้ มาดูในเรื่องของการพูดนะคะ การพูดก็คือการใช้ถ้อยคำน้ำเสียงนะคะ เพื่อถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกความรู้ประสบการณ์นะคะ ตลอดจนความต้องการของผู้พูดนะคะ ให้ผู้ฟังเนี่ยได้รับรู้นะคะ การพูดที่ดีก็คือการพูดที่ใช้ถ้อยคำน้ำเสียงนะคะ รวมทั้งกิริยาอาการนะคะ ประกอบอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ถูกต้องตามมารยาทนะคะ เพื่อถ่ายทอดสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์แก่ผู้ฟังนะคะ เพื่อให้เกิดการรับรู้แล้วก็ตอบสนองความมุ่งหมายของผู้พูดนั่นเองนะคะ การพูดในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีหลายลักษณะนะคะ ได้แก่การพูดแสดงความรู้ การพูดแสดงความคิดเห็น ความรู้สึกจากเรื่องที่อ่าน จากเรื่องที่ฟัง จากเรื่องที่ดู ซึ่งเรานะคะทำความเข้าใจสาระสำคัญของเรื่องที่อ่านฟังและดูนะคะ โดยฝึกตั้งคำถามคำตอบนะคะ วิเคราะห์ความน่าเชื่อถือ แล้วจึงพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นและความรู้สึกนะคะ การพูดเนี่ยมันบ่งบอกอะไรเราได้หลายๆอย่าง การฟังก็เช่นกัน เราฟังอย่างมีจุดหมาย ไม่ใช่ฟังแล้วก็ให้ผ่านผ่านไป การดูก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะต้องดูอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ทีนี้มาดูต่อไปนะคะ มาดูหลักในการพูดของเรานั่นเองนะคะ หลักการพูดนะคะ แสดงความรู้ หลักการพูดแสดงความรู้ ความคิดเห็น ความรู้สึกนะคะ การพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นความรู้สึกเนี่ย มักมีหลักการปฏิบัตินะคะ มีหลักการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่พูดเป็นอย่างดีนะคะ สอง ผู้แสดงความรู้ที่ถูกต้อง แสดงความคิดเห็นและความรู้สึกอย่างสร้างสรรค์ ควรมีเหตุผลประกอบการพูดให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจ เวลาเราพูดอะไรนะคะ เราต้องหาเหตุผลมารองรับคำพูดนะคะ เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ย เชื่อเรานะคะ อ่า ต่อไป เรียงลำดับการพูดให้ต่อเนื่อง ต่อเนื่องนะคะ ไม่พูดวกวน พูดไปแล้วแล้วก็กลับมาพูดอยู่ที่เดิมนะคะ สรุปแล้วก็ไม่รู้ว่าใจความสำคัญคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าพูดวกวนนะคะ พูดให้ต่อเนื่องตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องนะคะ ต่อไปมีมารยาทในการพูดนะคะ อันนี้คือหลักการพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นนะคะ ทีนี้เรามาดูมารยาทในการพูดนะคะ การพูดเพื่อสื่อสารกับผู้อื่นควรพูดอย่างมีมารยาทนะคะ การพูดเพื่อสื่อสารกับผู้อื่นมีมารยาทนะคะ หนึ่ง ยืนหรือนั่งพูดอย่างสง่าผ่าเผย ไม่ประหม่า ไม่ล้วง แคะแกะเกาขณะที่พูด เหมือนเวลาครูให้นักเรียนออกไปพูดหน้าห้อง บางคนก็เดินยืนสายไปสายมาจนครูบอกว่าทำไมไม่ยืนให้นิ่งใช่ไหม อ่าเนี่ยแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยนักเรียนไม่มีอะไรคะ ขาดมารยาท ในเรื่องของการพูดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาออกไปพูดหน้าห้องนักเรียนต้องยืนตรงนะคะ ยืนสั่งสง่าผ่าเผยนะคะ ไม่ล้วงไม่แคะไม่หันซ้ายหันขวานะคะ หากผู้ฟังหลายคน หากมีผู้ฟังหลายคนเนี่ย มีเพื่อนห้องเราอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเก้า คนใช่ไหมนักเรียนก็ควรจะสบตาเพื่อนบ้างนะคะ ในขณะที่พูดไม่ใช่เอาแต่มองเพดาน หรือไม่ก็มองพื้น หรือไม่ก็มองกระดาษที่ออกไปพูดใช่ไหม อันนั้นเราเรียกว่าไม่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้ฟังนะคะ สอง พูดโดยใช้วาจาสุภาพนะคะ ไม่ควรพูดส่อเสียดว่าร้ายคนอื่น หรือพูดทำร้ายจิตใจผู้อื่น และพูดโดยใช้น้ำเสียงนุ่มนวลนะคะ สาม พูดออกเสียงให้ชัดไม่ตะโกนหรือตะคอกให้ผู้ฟังนะคะ รู้จักกล่าวขอโทษเมื่อพูดผิด แล้วก็กล่าวขอบคุณนะคะ เมื่อได้รับคำชื่นชมจากคนฟังนะคะ ต่อไปกล่าวทักทายผู้ฟังอย่างสุภาพก่อนพูด และกล่าวลาอย่างสุภาพเมื่อพูดจบ โดยแสดงท่าทางประกอบการพูดอย่างสุภาพและเหมาะสม เหมือนที่ครูบอกนะคะว่าเวลาเราออกไปพูดหน้าห้องนะคะ เราต้อง ทำปฏิสัมพันธ์เช่น สวัสดีครับ หรือเรียนคุณครูและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน อ่า นี่คือการกล่าวตอนออกมา พอพูดจบแล้วนะคะ ก็บอกว่าวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ เห็นไหม เราต้องทำปะ ปฏิสัมพันธ์กับผู้ฟังตั้งแต่ตอนเราออกมาพูดจนถึงตอนเราจะกลับเข้าที่นะคะ ห้า ไม่พูดแทรกในขณะที่ผู้อื่นกำลังพูด ไม่ควรแย่งกันพูดนะคะ ควรเปิดโอกาสให้ผู้อื่นเนี่ยได้พูดบ้าง แล้วก็ยอมรับฟังเหตุผลของผู้อื่นนะคะ ถ้าหากว่าเช่น เอ่อ เราโต้วาทีนะคะ การพูดโต้วาทีเนี่ยก็ไม่ควรจะเก็บ เอ่อ ความคลางแคลงใจจากฝั่งตรงข้ามมาคิดนะคะ ควรเปิดโอกาสให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้มีโอกาสที่จะพูดโต้บ้างนะคะ เช่นกันถ้าเรามี เอ่อ นำเสนอกับเพื่อนในกลุ่ม เป็นงานกลุ่มที่จะต้องให้ออกมานำเสนอออกมาพูดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ควรจะฟังความคิดเห็นของเพื่อนในกลุ่มนะคะ ให้เพื่อนในกลุ่มเนี่ยได้มีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นนะคะ ต่อไปหกการใช้เวลาในการพูดเนี่ยให้เหมาะสมเวลาออกมาพูดนะ คุณมักจะกำหนดเวลาใช่ไหมคะ เช่นอ่ะกลุ่มละห้านาทีอะไรก็ว่าไปนะคะอ่าจบแล้วสำหรับนักเรียนชั้นป หก นะคะ มาดูใบงาน เรื่องการพูดนะคะ การพูดที่ดีควรมีลักษณะอย่างไร เมื่อกี้ครูบอกแล้วนะ เดี๋ยวครูจะแปะรูปที่ครูสอนนะคะ เดี๋ยวครูจะแปะรูปนี้นะคะ ไว้ในกลุ่มนะคะ เกี่ยวกับการพูดเนี่ย คือการพูดที่ดี อันนี้นะคะ ในหัวข้อนี้ที่นักเรียนต้องเอาไปเขียนนะคะ ต่อไป การพูดแสดงความรู้ อ่า การพูดอย่างมีมารยาท ซึ่งเมื่อกี้นะคะ มีหมดเลยนะคะ ที่ครูได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้ เอ่อ ใบงาน ใบงานใบสุดท้ายนะคะ ที่ครูให้ไปนะคะ ให้นักเรียนทำอะไร ก็คือ ทำอะไร ทำเกี่ยวกับสำนวนนั่นเองนะคะ ใบงานที่ครูให้นักเรียนไป ให้ทำในกรอบนะคะ นักเรียนให้ทำในกรอบ อ่า กรอบมันจะมีอย่างแค่นี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม นักเรียนก็เขียนสำนวนมานะคะ คนละห้าสำนวนนะคะ เขียนตรงกลางว่าสำนวนสุภาษิต นะคะ สำนวนสุภาษิตและคำพังเพย นะโยงออกไปนะคะห้า ห้าอย่าง เขียนมานะคะ จะเอาอะไรมาก็ได้ ขี่ช้างจับตุ๊กตงตะกแตน ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอะไรเขียนมานะคะ อืม ไม่ต้องเขียนความหมายนะคะ เอาแค่นี้พอ เขียนมานะคะว่า สำนวนสุภาษิต ที่เราจะเอามา เอามาทั้งหมดห้าอย่างนะคะ แล้วก็เขียนมา โดยไม่ต้องเขียนความหมายนะคะ สำหรับ ชิ้นงานของนักเรียนชั้นป .หก นะคะ สัปดาห์นี้ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูขอจบ คลิป วิดีโอนะคะ การเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ